เอ่อเครื่องเสียงของในห้องเครื่องเสียงเนี่ยก็จะมีลำโพงนะครับซึ่งนี่มันอาจจะอยู่ข้างหลังแล้วก็จะมีไมค์ลอยที่มันจะออกลำโพงหรือว่าไมค์ wireless ที่จะออกลำโพงอะไรก็ตามคือออกลำโพงในกรณีที่มีคนนั่งฟังอยู่ในห้องหรือคนนั่งฟังอยู่ข้างนอกแต่ในกรณีที่ไม่มีคนเลยมีแต่เราที่แค่จะ conference คุยอื่นๆหรือว่าร้านไหนจะมาแค่จะไลฟ์เฉยๆก็จะติดไมค์ wireless ไมค์ wireless พี่เขาก็จะมีตัวนี้ครับตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือ Blink ห้าร้อย Pro นะครับเป็นแบบสามตัวมีสองตัวส่งหนึ่งตัวรับนะครับหนึ่งตัวรับสองตัวส่งหนึ่งตัวรับ Blink ห้าร้อย Pro อยู่นี่ซึ่งก็จะไปเสียบเข้ากับ interface ของ Zoom เอช หก หรือว่าของ Mixer เขาก็แล้วแต่นะครับอันนี้ใช้ไม่ยากไมค์ wireless เนี่ยของ Saramonic Blink ห้าร้อย Pro นะครับตรงหัวเนี่ยมันจะมีอยู่สองรูนะครับอันนี้คือตัวรับนะครับตัว receiver ตัวรับเนี่ยจะมี line out กับพอร์ตหูฟังสามารถมอนิเตอร์เสียงได้ด้วยแต่เวลาเราใช้เราเสียบที่พอร์ต line out และเอา line out เนี่ยไปเสียบเข้าที่มีหลายวิธีอย่างแรกเสียบเข้าที่หัวกล้องก็ได้แล้วก็เสียบเข้าที่พอร์ตไมค์ปึ๊บ แบบนี้เพื่อเราจะได้เอาภาพและเสียงจากกล้องนี้เข้าไปผ่าน switcher แล้วเข้าคอมไปวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองต่อเข้ามิกเซอร์ของพี่เขาซึ่งดูทรงแล้วเนี่ยไม่มีแจ็ค สามจุดห้า มิลเลยนะครับเราอาจจะต้องหาสายแปลงมาเป็น หกจุดสาม มิลหรือเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เพื่อจะได้เอาเสียงไมค์ wireless เข้าไปในนี้เพื่อจะที่จะออกลำโพงถ้าจะเอาไปออกลำโพงนะกับบังเอิญเรามี Zoom เอช หก เราก็จะเอาเสียงของไมค์เนี่ยเข้าไปใน Zoom เอช หก ที่เป็น interface ยู เอส บี เสียบเข้ากับคอม Zoom เอช หก ตัวนี้นะครับถ้าจะเสียบไมค์เข้าไปเนี่ยปกติข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเอ่อก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ กับ หกจุดสาม นะครับเสียบได้ทั้งคู่นะครับแต่ถ้าจะเสียบ สามจุดห้า มิลแบบนี้ไอหัวข้างบนตรงนี้ไอไอไมค์ เอ็กซ์ วาย ตรงนี้นะครับมันจะมีรูเล็กๆอยู่หนึ่งรูเป็นรู สามจุดห้า มิลเสียบเข้าตรงนี้ได้คือเอาไมค์ wireless เนี่ยเสียบเข้าตรงนี้ได้นะครับจบแค่นั้นดังนั้น Blink ห้าร้อย Pro เนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่ตรงนี้ง่ายสุดเราจะได้คุมได้มอนิเตอร์เสียงได้ตรงนี้แล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยอย่าลืมก็มาวางไว้ในกล่องนะครับกล่องเนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ชาร์จอยู่แล้วชาร์จได้ประมาณสามรอบแบตเตอรี่เต็มก้อนหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะครับใช้ทั้งกล่องเดี๋ยวก็สิบแปดชั่วโมงเข้าไปแล้วนะครับส่วนกล่องเนี่ยก็ต้องชาร์จ ยู เอส บี อีกทีหนึ่งก็อาจจะหาปลั๊กเสียบ ยู เอส บี อ่าส่วนใหญ่ก็คือวางไว้ข้างบนคอมเนี่ยแหละ ยู เอส บี มันปล่อยไฟอยู่แล้วประจำเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นก็สามารถเอากล่องเนี่ยวางไว้ตรงนี้เลยใช้เสร็จเมื่อไหร่ก็แค่มาวางชาร์จแต่ตอนนี้มันชาร์จไม่เข้าเพราะว่าซื้อมาใหม่นะครับไอ้นี่ยังไม่ได้แกะมันคือพลาสติกที่ปิดหน้า contact อยู่เอาออกด้วย เนี่ยออกด้วยหน้า contact พอเสียบเข้าไปแล้วจะเป็นแบบนี้ ปุ๊บนี่มันจะขึ้นสัญลักษณ์ชาร์จนะครับดังนั้นเอาออกด้วยทีนี้เสียงของไมค์ wireless ไมค์ wireless ของ Saramonic Blink ห้าร้อยเนี่ยเปิดนะครับจะ test ไมค์ wireless นะเปิดก่อนเปิดตัวส่งคือ transmitter ตัวส่งติดกับมนุษย์ติดกับคนนะครับตัวรับติดกับไอตัว ซูมเสียงเข้าซูมเสียงที่เข้าซูมเนี่ยมันคือตัว X Y ตัวนี้ใช่ไหมเราต้องกด แอล อาร์ ครับ แอล อาร์ คือไอ้สองตัวนี้กด X L R ครับปุ๊บแค่นี้เราก็จะดูกราฟเสียงของไอ้เจ้า ไมค์ wireless ตัวนี้ละแต่ตอนนี้มันยังไม่มีเสียงอะไรโผล่มาเลยนะครับเพราะว่ามัน volume มันเป็นศูนย์อยู่เราก็หมุนมันหมุนมันขึ้นมาปกติก็คือประมาณห้าแล้วก็ลองพูดดูนะครับ test สวัสดีครับเนี่ย peak เลย peak เลยพูดดังมากไกลไมค์ใกล้ปากมากก็ peak ก็เรียกว่าทุกเสียงเข้าระบบได้แล้วแล้วก็คอยหมุน volume ปรับเอาจบเรื่องเสียง
จริงๆตอนไอ้มดแดงมาฉายเนี่ยสมัยแรกๆที่มาฉายเนี่ย
ครับ
ญี่ปุ่นฉายก่อนญี่ปุ่นฉายเดือนเอ่อวันที่สามเมษายน
สามเมษาครับผม
สามเมษายนหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งคือสองพันสิบสี่
ครับ
หลังจากนั้นน่ะสักประมาณ คนไทยได้ดูหลังจากญี่ปุ่นประมาณห้าเดือนซึ่งบอกเร็วมากสมัยก่อนเพราะว่าพอญี่ปุ่นทำเสร็จเขาจะส่งรูปมาให้เหมือนกับส่งรูปมาขายหนังให้เราก
อืม ครับผ็ม
ส่งเป็นรูปขาวดำมาก็เป็นรูปไอ้มดแดงแต่ว่ารูปมันรูปมันดู
ครับ
หน้าตาเหมือนมดไงคนไทยก็เลยเรียก ไอ้มดแดงและการตั้งชื่อเพราะว่าจริงๆญี่ปุ่นเขาตั้งชื่อว่าคาเมนไรเดอร์คาเมนแปลว่าหน้ากาก
ครับ
อ่าไรเดอร์ก็ขับรถก็คือเป็นเป็น
อืม
concept ที่ว่าที่ญี่ปุ่นเองเอ่อหนังเรื่องมนุษย์ค้างคาวคือแบทแมนไปฉายที่ญี่ปุ่นแล้วดังญี่ปุ่นก็เห็นว่าพระเอกใส่หน้ากากขี่รถออกขี่รถออกไปปราบอาชญากร
ครับผม
ญี่ปุ่นเราบอกว่าเอ้ยเราก็สร้างหนังของเรามั่ง